คุณสามารถบอกทุกสิ่งกับพระองค์ได้ เรากำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจกันต่อ ฉันหวังว่ามันจะหนุนใจคุณและเป็นประโยชน์และเปลี่ยนแปลงคุณได้ นั่นคือคำอธิษฐานของฉันสำหรับคุณ คุณมีค่ามาก และฉันเชื่อว่าพระเจ้าใช้พันธกิจของเราให้ยืนเคียงข้างและช่วยเหลือคุณ คุณทำอย่างไรเมื่อจิตใจของคุณวิ่งวุ่นไปด้วยความคิดที่วิตกกังวล บางครั้งความกังวลก็พูดดังมากในจิตใจของเรา จนเราไม่สามารถได้ยินและเห็นสิ่งอื่นได้เลย แต่พระเจ้าทรงต้องการบางสิ่งที่แตกต่างออกไปสำหรับคุณ พระองค์ทรงต้องการเห็นคุณเดินด้วยจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ และจิตใจที่เบาสบายไร้ภาระ บางครั้งเมื่อฉันมาถึงจุดสิ้นสุดของกำลังหรือแรงจูงใจของฉัน ฉันมักอธิษฐานด้วยถ้อยคำอธิษฐานนี้ว่า พระองค์เจ้าข้า ลูกรู้สึกว่างเปล่า เหมือนไม่มีอะไรเหลือจะให้อีกแล้ว ลูกขอแรงจูงใจและความรักของพระองค์ เพื่อทำสิ่งต่างๆที่ลูกต้องทำในวันนี้ด้วย เมื่อรู้ตัวอีกที ทุกอย่างที่ฉันต้องทำก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้า และพระคุณของพระองค์ พระองค์ทรงแสนดีจริงๆ และพระองค์ทรงจัดเตรียมสำหรับความต้องการทั้งหมดของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย จิตวิญญาณ หรือจิตใจ แทนที่จะเก็บความกังวลไว้กับตัวเอง และปล่อยให้มันหนักบนบ่าของคุณ จงมอบมันให้กับพระเจ้า เรียกหาความช่วยเหลือของพระองค์ พระองค์จะทรงยินดี ที่จะช่วยกู้คุณ และพระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติ เมื่อความวิตกกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจข้าพระองค์ปิติยินดี สดุดีบทที่ 94 ข้อ 19 พระเจ้าทรงกำลังหนุนใจคุณวันนี้ คุณคือการอัศจรรย์